คุณกลัวพระเจ้าหรือไม่ ลองจินตนาการว่าเรากำลังอยู่ในสวนเอเดนหลังจากการล้มลงในบาป หญิงและชายเพิ่งไม่เชื่อฟังพระเจ้า เพิ่งทำบาปต่อพระองค์ พวกเขากินผลไม้ต้องห้าม ความสัมพันธ์กับพระเจ้าของเขาจึงถูกตัดขาด บาปนี้เป็นบาปแรกที่นำมาซึ่งการแยกจาก ความแตกแยก และคุณเคยคิดถึงสิ่งนี้หรือไม่ ความกลัว คำว่ากลัวถูกกล่าวถึงเป็นครั้งแรกในพระคัมภีร์ในช่วงเวลานี้เอง หลังจากการล้มลงในบาป ชายนั้นทูลว่า ข้าพระองค์ได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ในสวน ก็กลัว เพราะข้าพระองค์เปลือยกายอยู่ จึงได้ซ่อนตัวเสีย ปฐมกาลบทที่3ข้อ10 ทำไมอาดัมจึงกลัว เพราะเขาเริ่มตระหนักถึงความเปลือยเปล่าของตนเอง และการไม่เชื่อฟังของเขาทำให้ความกลัวเกิดขึ้น ที่แย่กว่านั้นคือ ความกลัวนี้ทำให้เขาหลบซ่อนจากพระเจ้า หลบซ่อนจากพระผู้ทรงสร้างเขา ผู้ทรงรักเขา และผู้ทรงดูแลเขา จากพระองค์ผู้ที่เขาเคยสื่อสารและพูดคุยด้วยทุกวัน เมื่อเรากลัวพระเจ้า เราก็มักจะหลีกหนีจากพระพักตร์ของพระองค์ ทั้งที่จริงแล้วในพระพักตร์ของพระองค์นั่นเอง ที่เราจะได้รับการให้อภัย พระคุณ และพละกำลัง เพื่อจะก้าวเดินต่อไป และเผชิญกับทุกสิ่งที่อยู่ข้างหน้า บางทีความรู้สึกผิดอาจกำลังขัดขวางไม่ให้คุณเข้าใกล้พระบิดา แต่พระองค์กำลังรอคุณอยู่ด้วยอ้อมแขนที่เปิดกว้าง เหมือนพ่อของบุตรที่หลงหาย ดูพระคัมภีร์ลูกาบทที่ 15 ข้อ 11 ถึง 24 พระองค์ทรงรอคุณอยู่ที่หน้าประตูหัวใจของคุณ เปิดประตูนั้นให้พระองค์เถิด เชิญพระองค์เข้ามา ให้พระองค์ทรงฟื้นฟูจิตวิญญาณ จิตใจและชีวิตของคุณ พระเจ้ารักคุณ และหากคุณต้องการการให้อภัย และทูลขอต่อพระองค์ พระองค์จะทรงให้อภัยคุณ ฉันไม่รู้จักชีวิตหรือจิตใจของคุณ แต่วันนี้หากคุณรู้สึกถึงเสียงเรียกอันแผ่วเบาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า จงตอบสนองต่อพระองค์ เชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาตรวจสอบจิตใจและวิญญาณของคุณ คุณอยากทำเช่นนั้นไหม ถ้าใช่ ลองอธิษฐานร่วมกันดังนี้ พระเจ้า บางครั้งลูกกลัวที่จะเข้าเฝ้าพระองค์และพูดกับพระองค์ เพราะรู้สึกผิด และรู้สึกไม่คู่ควร ลูกขอวิงวอนอย่างถ่อมใจว่า โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ทรงสำแดงให้ลูกเห็นว่า มีสิ่งใดที่ขัดขวางไม่ให้ลูกเข้าหาพระองค์ด้วยความมั่นใจ ขอทรงเปิดเผยให้ลูกรู้ และช่วยลูก ให้สามารถละทิ้งสิ่งเหล่านั้นไปให้หมด ในพระนามพระเยซู เอเมน คุณคือการอัศจรรย์